เจริญพรญาติโยม วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้ มีเวลาว่าง จากการที่ หลายวันแล้วไม่ได้อัดคลิป วิดีโอ ก็เลยหาเรื่อง ที่จะมาคุยมาเล่ามาบอกมากล่าว เพื่อ กระตุ้น <laughs> ยอดการดูหรือว่า เพื่อ ญาติโยมท่านใดสนใจหรือว่าคิดถึง ก็เลยหาเรื่องมาพูดปกติก็ไม่มีเรื่องอะไรจะพูดหรอกครับนอกจากเรื่องของความรู้สึกตัวแต่วันวันนี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องความรู้สึกตัว <laughs> เพราะนั้นมันเป็นพื้นฐานของการปฏิบัติ สิ่งที่อยากจะพูดอยากจะเล่าอยากจะบอกกล่าวให้กับญาติโยม ที่สนใจเรื่องของพุทธศาสนา วันนี้สิ่งที่อยากจะแสดงธรรมหรือว่ามาเล่าสู่กันฟัง มาคุยให้กันฟังก็อยากจะพูดถึงเรื่อง คนโง่ คนฉลาด คนมีปัญญา เออ ว่ามันแตกต่างกันอย่างไรหรือว่าทำอย่างไร เออ เออคนคนโง่อ้าวคนโง่ก่อนไม่ได้ว่าใครนะครับเดี๋ยวจะบอกว่าพูดกระทบอีก เออคนโง่ก็คือคนที่ไม่มีความรู้ ไม่มีการศึกษาก็เรียกว่าโง่ทางการศึกษาแต่ว่าเขาอาจจะรู้เรื่องอื่น เออคนโง่เนี่ยคนสติปัญญาไม่ค่อยดี เออไม่มีความเฉลียวฉลาด นั่นเอง ว่าเขาบอกว่าเป็นคนโง่ ที่โดยมากเขาก็พูดกันแต่ว่าไม่ได้บอกว่าเป็นคนไม่ดีนะครับ คนโง่กับคนไม่ดีเนี่ยมันคนละเรื่องกัน คนโง่ก็คือคนที่ขาด สติปัญญา ขาดความเฉลียวฉลาด ขาดไหวพริบ ขาดความรอบรู้ เรียกว่าเป็นคนที่แลจะ ทื่อๆ <laughs> ไม่ไม่ฉลาดเฉลียวว่าพูดง่ายๆมันพูดยากเหมือนกันแต่ว่าที่อยากจะบอกก็คือคนโง่ไม่ใช่ว่าคนไม่ดีนะครับเขาโง่ก็คือว่าเขาไม่รู้นั่นเอง เขาไม่รู้เท่าคนอื่น เรียกว่าคนโง่ ก็ เหตุเหตุแห่งโง่ก็คือว่าไม่ ค่อยสนใจที่จะ เรียนรู้หรือว่าศึกษาหรือว่าขาดการเรียนรู้ หรือว่าเป็น ที่ระดับ ไอ คิว อี คิว ระดับมันสมองก็ว่าได้ก็เรียกว่าเออคนโง่ ทีนี้คนฉลาดนะทีนี้มาคนฉลาดก็คือคนที่มี ไหวพริบ รวดเร็ว เรียกว่า รอบรู้ไปหลายๆเรื่อง แต่ว่าก็ไม่ได้บอกว่าเป็นคนดีหรือว่าคนไม่ดี เออเขาก็ฉลาดก็คือคนรอบรู้รู้อะไรหลายๆเรื่องทั้งเรื่องดีเรื่องไม่ดี เออบางทีก็รู้หมดเรียกว่าฉลาดฉลาดรอบรู้ รอบรู้หลายๆเรื่องทั้งเรื่องการศึกษาเรื่อง คิว ไอ คิว หรือว่าเรื่องของมันสมองเขาอาจจะรวดเร็วกว่าคนอื่น หรือว่าคิด อ่านมอง มองสิ่งต่างๆออกเออแก้ไขปัญหาได้เก่ง ฉับไวรวดเร็วเออมองโลก ได้กว้าง เรียกว่าฉลาดแต่บ่อยครั้งครับคนฉลาด แบบ บางคนก็ฉลาดแบบเห็นแก่ตัว อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยคนฉลาดก็บางทีก็กลายเป็นคนไม่ดีก็มีแต่ว่าคนฉลาดแล้วด้วยดีด้วยมีก็มีถ้าฉลาดด้วยดีด้วยก็เรียกว่าคนมีปัญญา เออ นะต่างกันคนโง่คนฉลาดคนมีปัญญาเนี่ยต่างกัน คนมีปัญญาก็คือคนที่มีสติปัญญารอบรู้ ถ้าบอกว่าพูดถึง เรื่องของคนมีปัญญาในส่วนใหญ่ปัญญาคำนี้ก็จะมาใช้กับคนที่ ฉลาดแล้วก็เป็นคนดีเขาจึงเรียกว่า คนมีปัญญาแต่ว่าถ้าฉลาดอย่างเดียวไม่ใช่คนดีเขาก็เรียกว่าเออฉลาดแต่ว่าบางทีเห็นแก่ตัวบางทีไม่ใช่คนดีก็มีอ่าแต่ว่าฉลาดแล้วเป็นคนดีปั๊บจะกลายเป็นคนมีปัญญาฉะนั้นอยากแนะนำนะครับอยากให้เป็นคนฉลาดแบบเป็นคนดี เอ่อแบบไม่ฉลาดแบบไม่เห็นแก่ตัวจะได้เรียกว่าเป็นคนมีปัญญานี่ก็ฟังฟังคนอื่นเขามาก็บอกว่าเออคนฉลาดกับคนมีปัญญาเนี่ยต่างกันเออ ฉลาดบางทีเห็นแก่ตัวมากก็เรียกว่าฉลาดแต่ว่าเห็นแก่ตัวอืม มีปัญญาแต่ว่าเห็นแก่ตัวแต่ว่าถ้าคนมีปัญญาเนี่ยเขาก็จะพูดถึงเรื่องว่ามีปัญญานี่มันก็ต้องมี คุณธรรมด้วย เป็นคนดีด้วยเป็นคนดีมีคุณธรรมมีศีลธรรมอย่างเงี้ยเรียกว่าคนมีปัญญา แต่ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ คนฉลาด กับคน มีปัญญาเนี่ยตลอดถึงคนโง่เออคนโง่ทำยังไงถึงจะฉลาดบ้าง คนโง่ทำยังไงถึงจะมีปัญญาบ้างเออ แล้วคนฉลาดทำอย่างไรถึงจะเป็นคนฉลาดแบบไม่เห็นแก่ตัวฉลาดแบบมีปัญญา ฉะนั้นมันก็มีวิธีฝึกทางพระพุทธศาสนา เขาเรียกว่าต้องรู้จักเจริญ เจริญปัญญา เจริญภาวนา เออ ต้องเรียกว่ามีการเจริญภาวนา ก็คือการที่รู้จักฝึกสติ อ่า ให้เกิดสมาธิ แล้วก็ มี ขนบธรรมเนียมประเพณีพิธีกรรมทางเรื่องเกี่ยวกับเรื่องศีลธรรม ที่ดีนั่นเอง เรียกว่าการรวมๆแล้วก็คือ เอ่อจะเป็นคนดีมีปัญญา ก็ต้องมีการเจริญภาวนา ก็ต้องฝึกสตินั่นแหละครับ สติเนี่ยเป็นตัวสำคัญ สติแล้วก็ศีลธรรม อืม มีศีล อ่า มีเบญจศีลเบญจธรรมนี่แหละครับ ที่จะทำให้คนเรามีปัญญาอย่างถูกต้อง มีปัญญาแล้ว มีประโยชน์ อืม ไม่ใช่มีปัญญาแบบฉลาด แบบเห็นแก่ตัว อืม ฉะนั้น <coughs> สิ่งที่อยากจะบอก มาอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าถ้าเรามีปัญญาจริงอ่ะ เราต้อง พาใจให้พ้นทุกข์ เออ จุดสำคัญอยู่ตรงนี้ครับ อ่า ถ้าเราเป็นคนมีปัญญาเนี่ย ถ้ามีปัญญาจริงมันต้องพาใจให้พ้นทุกข์ด้วย ถึงจะเรียกว่ามีปัญญาสัมมาทิฏฐิ เออ มีความเห็นที่ มีปัญญาที่ถูกต้อง มีปัญญาที่เป็นประโยชน์กับการที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เออ ยิ่งเป็นมนุษย์ที่พบ เจอกับพระพุทธศาสนาเนี่ย พระพุทธศาสนาก็สอน พยายามฝึกพุทธบริษัท อ่า พระพุทธเจ้าก็ฝึกสาวกพุทธบริษัทให้มีปัญญาพาตนเองนั้นพ้นทุกข์ได้ ฉะนั้นถ้าเรายังทุกข์อยู่ ก็ ก็เรียกว่าเรายังเป็นคนมีปัญญาไม่เต็มที่ ถ้าใครมีปัญญาเต็มที่ต้องพาตนให้พ้นทุกข์ ได้นั่นเอง ฉะนั้นเราจะมีปัญญาได้ เอ่อ จะเป็นคนมีปัญญาเราก็ต้อง มาฝึกนี่แหละครับ สติ อ่า แล้วเราก็คิดพิจารณารู้จัก ใช้เหตุใช้ผล แล้วก็รู้จักการกระทำที่เป็นสัมมาทิฏฐิ เอ่อ ที่ไม่เบียดเบียนตนและคนอื่น แล้วก็ ไม่เบียดเบียนสังคมสิ่งแวดล้อมอะไร อย่างนี้เป็นต้น เรียกว่าแล้วก็พัฒนา สติปัญญาของตนเอง ให้ พ้นทุกข์ให้ได้ ถ้าเรายัง ไม่สามารถ พาจิตใจหรือว่าพาตนให้พ้นทุกข์เนี่ยยังไม่เรียกว่ามีปัญญาสูงสุดนะเรียกว่ายัง ยังไม่ ยังยังยังเป็นทุกข์อยู่นั่นเองเรียกว่าก็ยังเรียกว่ายังใช้ปัญญาได้ไม่ถึงที่สุดนะ ไม่ได้ทำที่สุดแห่งทุกข์ ถ้าผู้มีปัญญา คนมีปัญญาจริงๆต้องทำตนให้สิ้นทุกข์ ถึงจะเรียกว่าผู้มีปัญญาครับ นั่นแหละครับปัญญาพาพ้นทุกข์อย่างที่อาตมาเน้นย้ำ คนเราที่อาตมาสังเกต ที่เราเป็นทุกข์เพราะอะไรเออเราลองพิจารณากันดู ส่วนใหญ่ก็อาจจะ ทุกข์ในที่นี้อยากจะเน้นเรื่องทุกข์ทางใจ คนเราเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นทุกข์ทางใจเพราะเกิดจาก ความคิดนั่นเอง ถ้าเราไม่คิดเราไม่เป็นทุกข์หรอกครับ แล้วทำอย่างไรเราถึงจะ ไม่คิดเนี่ยเขาบอกว่าเรื่องความคิดเนี่ยหยุดไม่ได้หรอกครับ ตื่นมาเนี่ยมันก็คิดตั้งแต่ถ้าเรา ปฏิบัติธรรม อ่าเรื่องการ เรื่องการเจริญสติหรือว่าความรู้สึกตัวเนี่ยเราจะรู้ทันความคิดเลยเราจะเห็นเลยว่าตั้งแต่เราตื่นขึ้นมายันเราหลับไป ส่วนใหญ่เราจะอยู่กับความคิด อ่า ฉะนั้นเวลาผู้ที่ปฏิบัติธรรมนะครับ ก็ปฏิบัติเพื่อให้รู้ทันความคิดนี่แหละครับ เจริญสติ พัฒนาจะเป็นการเจริญสติปัฏฐานสี่อะไรก็ตาม ทั้งหมดมันรวมอยู่ที่รู้ทันความคิดแหละครับเพราะว่าความคิดเนี่ยมันจะเกิด อารมณ์ทุกสิ่งทุกอย่างทั้งกายเวทนาจิตธรรมนี่แหละครับมารวมที่รู้ทันอารมณ์ ถ้าเราถ้าเราปฏิบัติธรรม เจริญสติปัฏฐานสี่อย่างเงี้ยแล้วเรายังไม่รู้ทันความคิดไม่รู้ทันอารมณ์เนี่ยมันก็แก้ทุกข์ยังไม่ได้แหละครับเพราะว่าทุกข์มันเกิดจากความคิด ความคิดมันก็มาในรูปของ พอคิดมันก็เกิดอารมณ์ชอบชังอย่างนี้เป็นต้น ยินดีไม่ยินดีอย่างนี้เป็นต้น มันก็เกิดสุขทุกข์ขึ้นมา แต่ว่าถ้าเราอยากแก้ แก้ทุกข์เราก็ต้องรู้ให้ทันความคิดครับ ความคิดมันเกิดขึ้นปั๊บ เรารู้ทันเลยเออก่อนที่มันจะปรุงปรุงไปเราเห็นอ๋อนี่ความคิดเกิดขึ้นแล้วถ้าเราปฏิบัติ ปฏิบัติถึงระดับที่เรียกว่ารู้ทันความคิดเนี่ยจะเริ่มจะเริ่มเรียกว่าเป็นคนมีปัญญาแล้วเริ่มจะพาตนให้พ้นทุกข์ได้แล้วครับเพราะเราเห็นว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนี้มันเกิดขึ้นอารมณ์ต่างๆนี้มันเกิดขึ้นเนี่ย ทั้งชอบใจไม่ชอบใจก็แล้วแต่ มันจะ เกิดจาก ความคิด ถ้าเรารู้ทันความคิดเราจะรู้ว่าอ๋อนี่มันเป็น ความคิดตรงนี้มันทำให้เกิดอารมณ์ พอเรารู้ทันความคิดมันจะไม่ปรุงแต่ง เราจะมีการ พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆว่าเอ้ยเราต้อง แค่ทำตัวเป็น แค่ผู้รู้ มันจะดึงจิตมาจิตคิดกับจิตรู้มันจะ ถ้า ถ้าเข้าใจตรงนี้ถ้าผู้ปฏิบัตินะครับถ้าถ้าผู้ปฏิบัติก็ขออนุญาตแนะนำสำหรับผู้ที่ไม่ปฏิบัติก็ให้รู้ล่วงหน้าไว้ก่อนก็ได้ อ่าอธิบายล่วงหน้าหน่อยมันมีความคิดเนี่ยมันมีสองอย่าง อ่าความเออไม่ใช่ความคิดความรู้สิ ความรู้เนี่ยมันมีสองอย่างรู้แบบคิด คิดรู้กับรู้เฉยๆ บอกว่าถ้า จะไป มีสุขมีทุกข์มันก็เกิดจากความคิดที่ปรุง ความคิดที่มันปรุงแต่งตรงนี้หรือว่าบางคนก็เรียกว่า จิตตสังขาร ความจิตที่มันคิดปรุง จิตที่มันคิดปรุงนี้แหละครับมันทำให้สุข หรือว่าทำให้ทุกข์ได้ไอ้สุขก็คงไม่ต้องมีใครอยากแก้หรอกครับ <laughs> สำหรับคนทั่วไปแต่ว่าถ้าทุกข์ ถ้าทุกข์เนี่ย เป็นเพราะว่าจิตเราไปคิดปรุงแต่ง จึงทำให้เรา เป็นทุกข์นั่นเอง ฉะนั้น ถ้าเรามี สิ่งมากระทบ จะกระทบอะไรก็แล้วแต่ กระทบ อายตนะภายในอายตนะภายนอกกระทบกันเนี่ยเกิด ความรู้ขึ้นมาถ้าเราเพียงแต่เห็นแต่ว่าอ๋อความรู้แล้วเราไม่คิดต่อ เราไม่ปรุงแต่งต่อมันจะไม่สุขมันจะไม่ทุกข์เลยเราจะมีแค่จิตรู้อย่างเดียว จิตรู้ตรงนี้บางคนก็พูดดีครับบอกว่ามันคือ อ่า มันจะ สำคัญเกินไปหรือเปล่าหรือว่ามันจะใหญ่เป็นคำพูดที่ใหญ่โตเกินไปเปล่าไม่รู้คือว่า จิตรู้เนี่ยมันจะเหมือนพระนิพพานนั่นเองถ้าเราแค่รู้ แค่รู้แค่สักแต่ว่าเนี่ยครับมันจะไม่ปรุงแต่ง อะไรกระทบเข้ามา รูปเสียงกลิ่นรสกระทบเข้ามา ถึงใจเรา มันจะได้แค่รับรู้ แล้วก็สักแต่ว่าอ๋อ เรารู้เฉยๆ เรามีแต่รู้ครับ จิตมีแต่จิตรู้ครับ ไม่มีจิตคิด เออ จิตรู้กับจิตคิด มันต่างกัน จิตรู้จะไม่มีปัญหาอะไร เรียกว่าจิตรู้ก็เหมือนนิพพานแหละครับ มันจะดับ มันจะไม่เป็นทุกข์ มันจะสิ้นกิเลส อาสวะอะไรมันจะไม่มีเลย มันคือจิตรู้เฉยๆ แต่ว่าถ้าจิตมันคิดขึ้นมาแล้วครับ กิเลสมาแล้วครับ ปรุงแต่ง เออ ถ้าอย่างไหนชอบ มันก็ เป็นสุขไป เป็นสไหนชัง มันก็เป็นทุกข์ไป เออ วันนี้พอพูดมาแล้ว ก็ ก็มีคำดีๆ คือจิตรู้กับจิตคิด อืม จิตรู้กับจิตคิด เออ นี่คำนี้สำคัญ ถ้าจิตรู้เฉยๆ มันจะไม่ทุกข์ ถ้าจิตเมื่อคิดมันจะ คิดปรุงแต่งไป มันจะทำให้เราเป็นทุกข์ เออ เราก็ถ้าเรา ไม่ต้องการ จะสุขหรือว่าไม่ต้องการจะทุกข์ เราต้องการเข้านิพพาน เราก็ต้องอยู่กับจิตรู้เฉยๆ อย่าไปเข้าจิตคิด ก็ต้องสมมุติเป็นคำพูดอย่างนี้แหละครับ เพื่อให้เข้าใจ สภาวะธรรมที่มันเกิดขึ้น กับ ผู้ที่ปฏิบัตินะ ผู้ปฏิบัติเขาก็ต้องสมมุติ คำพูดหรือว่าความหมายเข้ามาให้เข้าใจ แต่ว่าถ้าผู้ ไม่เคยทดลองปฏิบัติหรือว่าไม่ได้ฝึกมาก็ฟังผ่านๆไปแล้วกัน พอได้ความรู้ว่าอะไรเป็นอะไร อาจจะได้เกิดประโยชน์เป็นแนวทางแห่งการประพฤติและปฏิบัติธรรม เออ ว่าจิตรู้กับจิตคิดเนี่ยมันแตกต่างกัน ถ้าอะไรกระทบ เรามีจิตแค่รู้ อะไรกระทบแล้วก็รู้แล้วก็วางรู้แล้วเราก็วาง เออ ถ้าเราเห็นว่าเราจะแก้ไขแล้วก็แก้ไขไป อืม ถ้าไม่แก้ไขก็ไม่เป็นไรครับ แค่รู้ แค่รู้ ถ้า อะไร มากระทบ แล้วเราคิด เออ คิดไป คิดไปไปแต่ง ไปเติม ไปปรุงแต่ง อยากจะให้มันเป็นอย่างนั้น อยากจะให้มันเป็นอย่างนี้ นั่นแหละครับตัวทุกข์ ไอ้ความยากตรงนี้แหละครับ อยาก อยากถ้าสมอยากมันก็เป็นความสุข เออ ถ้าไม่สมอยากมันก็เป็นความทุกข์ เออ นี่แหละครับ พอจิตปรุงแต่งเนี่ย มันจะมีคำว่าอยากเกิดขึ้น อยากจะเป็นอย่างนั้น อยากจะให้มันเป็นอย่างนี้ เออ คำว่าพอ คำว่าอยากก็คือความทะยานอยาก หรือว่าเรียกว่าตัณหาตรงนี้มันเกิดขึ้น เกิดขึ้นจากการที่จิต คิดปรุงแต่งตรงนี้ก็จะทำให้เราเป็นทุกข์นั่นเอง ฉะนั้นเลือกเอาครับว่าเราอยาก ทุกข์หรือว่าไม่อยากทุกข์ ถ้าเรา ไม่อยากทุกข์ เราก็ รู้เฉยๆเออจิตเราก็รับรู้เฉยๆรู้แล้วก็วางรู้แล้วก็วาง เอออย่าไปปรุงแต่งมันเพราะว่าเรื่องทุกอย่างมันเป็นของมันอย่างนั้นแหละครับตามเหตุปัจจัยเราก็เข้าใจเรื่อง ไตรลักษณ์ถ้าผู้ปฏิบัติก็จะเข้าใจเรื่องของไตรลักษณ์ว่าสรรพสิ่งทั้งหลายนั้นมันไม่ใช่ตัวตนหรอกครับมันเป็นไปตามเหตุปัจจัยมันเป็นไปตามหลักของไตรลักษณะอย่างนี้เป็นต้นนะเราก็ไม่ต้องไปวุ่นวายกับมันเพราะทุกสิ่งทุกอย่างนะมันมันไม่เที่ยงแท้แน่นอนมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วมันก็เป็นไปตามเหตุปัจจัยถ้าเรารู้อย่างนี้มันก็เราจะรู้เฉยๆก็ได้หรือว่าเราเห็นควรที่จะ แก้ไข แก้ไขได้ไหม ถ้าแก้ไขได้เราต้องการแก้เราก็แก้ไปถ้าไม่จำเป็น เราบอกว่าเออไม่ต้องแก้ก็ได้มันแก้ไม่ได้แล้ว หรือว่าเรา เห็นควรว่าไม่ควรแก้เราก็แค่มีจิตที่รู้เฉยๆอ่า วันนี้มีคำสำคัญนะครับว่าจิตรู้กับจิตคิดเออ เจริญพรวันนี้ขอฝากไว้เพื่อจะได้เป็น แนวทางหรือว่าเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่สนใจใฝ่ปฏิบัติธรรม ที่จะพูดถึงเรื่องคนโง่คนฉลาดคนมีปัญญาแล้วก็ถ้ามีปัญญาสูงสุดจริงก็ต้องพาตัวเองให้ สิ้นทุกข์หรือว่าต้องมีปัญญาพาตนเองให้พ้นทุกข์ให้ได้จึงเรียกว่ามีปัญญาที่แท้จริงเป็นปัญญาทางพุทธศาสนาที่แท้จริงเจริญพรวันนี้ขออ่า ฝากไว้เออฝากไว้ถ้าชอบคลิปนี้ถ้า ถูกใจก็กดไลค์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ใช่ก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหลวงตา สมชายเกิกสุธีเขาด้วยเจริญพร ขอฝากไว้นะครับ